เรียนประธานสภาที่เคารพผมณกร ชารีพันธ์ผู้แทนราษฎรของพี่น้องชาวมุกดาหารเขต2นิคมคำสร้อยหนองสูงคำชะอีดงหลวงครับท่านประธาน ก่อนอื่นผมขอชื่นชมคณะกรรมาธิการสวัสดิการสังคมสภาผู้แทนราษฎรทุกท่านที่มุ่งมั่นตั้งใจทำรายงานเรื่องการพัฒนาระบบบำนาญพื้นฐานภาคประชาชน รัฐเรามีเงินมากพอที่จะทำเป็นการตอบย้ำว่ารัฐเรามีเงินมากพอที่จะทำสวัสดิการทั่วหน้า 1,200 บาทในปี 2568 ทั้งคิดว่าจะตัดงบประมาณไม่จำเป็นยังไงและคิดวิธีเพิ่มรายได้ที่มาของงบประมาณ ว่ารัฐเราสามารถทำบำนาญทั่วหน้าได้ครับท่านประธาน ท่านประธานครับบำนาญ พื้นฐานภาคประชาชนเป็นสิ่งที่ชี้ให้เห็นว่า รัฐให้ความสำคัญกับประชาชนมากน้อยแค่ไหน รัฐมีเงินมากพอเสมอครับที่จะตัดถนนใหม่ในทุกๆปี รัฐเรามีเงินมากพอเสมอที่จะซื้อรถประจำตำแหน่งให้กับนายพลและข้าราชการระดับสูง รัฐเรามีเงินมากพอเสมอที่จะซื้อเครื่องบินรถถังเรือดำน้ำให้กับกองทัพ รัฐเรามีเงินมากพอเสมอ ที่จัดอีเวนต์ในทุกจังหวัดทุกๆปีที่วัดผลความสำเร็จยากลำบากเหลือเกิน รัฐเรามีเงินมากพอเสมอครับ ที่สร้าง เมกะโปรเจกต์ใหญ่ๆในทุกพื้นที่ของประเทศไทย รัฐเรามีเงินมากพอเสมอที่สร้างสำนักงานใหญ่โตของหน่วยงานรัฐในทุกจังหวัด รัฐมีเงินมากพอเสมอที่จะสร้างทุกอย่างครับท่านประธาน ยกเว้นสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับพี่น้องประชาชน ท่านประธานครับผมเป็นผู้แทนพี่น้องชาวมุกดาหาร ลูกหลานเราเข้ามาทำงานในกรุงเทพ ทำงานในชลบุรี ส่งเงินไปดูแลพี่น้องปู่ย่าตายายที่บ้าน วันนี้เรามีเงินบำนาญ วันนี้หากเราได้เงินบำนาญทั่วหน้าไม่ได้ช่วยแค่พ่อแม่พี่น้องที่อยู่บ้านเท่านั้นนะครับท่านประธานแต่ช่วยวัยหนุ่มสาวในเมืองหลวง ที่ทำให้เขาเหล่านั้นตั้งตัวได้สักทีครับท่านประธาน รัฐบาลบอกให้เราวัยหนุ่มสาวมีลูกมากขึ้น แต่ท่านดูสวัสดิการ ของรัฐไทยสิครับท่านประธาน แค่ลำพังตัวเองก็ยังจะไม่รอดแล้ว ส่งเงินให้พ่อแม่ที่อยู่บ้าน ต่อให้รัฐทุ่มเทงบประมาณรณรงค์ให้คนมีลูกมากขึ้น หลายร้อยล้านก็ไม่มีทางที่วัยหนุ่มสาวอย่างเรา อยากจะมีลูกมากขึ้นหรอกครับท่านประธาน เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับท่านประธานหากรัฐยังไร้สวัสดิการ ไร้ซึ่งความหวังในประเทศนี้เราไม่มีทางที่อยากจะมีลูกในประเทศอย่างนี้หรอกครับท่านประธาน ท่านประธานครับหากเราย้อนไปช่วงหาเสียงทุกพรรคเห็นตรงกันว่า บำนาญพื้นฐานประชาชน600บาทหรือ20บาทต่อวันนั้นไม่เพียงพอปู่ย่าตายายเรา ใช้ไม่พออยู่แล้วครับท่านประธาน ทุกพรรคหาเสียงกันมาว่าจะเพิ่มบำนาญให้ภาคประชาชน เริ่มต้นตั้งแต่ 1,000 บาทถึง 5,000 บาท เพื่อนสมาชิกลืมคำพูดของตัวเองไปหมดแล้วเหรอครับท่านประธาน คำที่เราหาเสียงไว้กับพี่น้องประชาชนเราลืมไปหมดแล้วเหรอครับท่านประธาน ท่านประธานครับผมว่าถึงเวลาแล้วครับที่สภาชุดที่26ของเรา จะสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับพี่น้องประชาชนจะส่งมอบคุณภาพชีวิตที่ดี ให้กับพี่น้องประชาชน จากรายงานฉบับนี้ครับท่านประธาน จะเห็นได้ว่า เรามีเงินมากพอครับที่จะสร้างสวัสดิการ 1,200 บาทในปี 2568 ผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านนายกรัฐมนตรีและรัฐบาลจะมอบสิทธิขั้นพื้นฐานให้พี่น้องประชาชนสักทีครับ หากเรานิยามตรงกันว่าชาติคือประชาชนหากประชาชนอยู่ไม่ได้ ชาติเราจะเหลืออะไรครับท่านประธานขอบคุณมากครับ